กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC หมอลำแพรวพราวแสงทองทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องจากที่มีในส่วนของกระแสดราม่าเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นในส่วนของเรื่องอ่าคนดูวงหมอลำแพรวพราวทำไมลดน้อยลงทุกวันนั่นล่ะพี่น้อง แล้วก็มีในส่วนของดราม่าผู้จัดขาดทุนยับ แล้วก็มีในส่วนของไม่มีคนจ้างหรือเปล่าประมาณนี้ อันนี้เป็นในส่วนของดราม่าพูดถึงเรื่องวงหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ แล้วในส่วนของล่าสุดพี่น้องทางเพจเนาะพี่น้องเนาะเพจของทางวงหมอลำแพรวพราวเพิ่นกะได้ลงโพสต์คิวงานไว้รัวๆทำเอา FC ของทางคุณแพรวพราวอ่าถามกลับในส่วนของดราม่าไว้แบบนี้ทันที เพิ่นก็บอกว่าเลิศตรงนี้หลักว่าสันว่า ใครที่พูดว่าเขาไม่มีคนดู แต่ดูด้วยเขามีคนจ้างจ้าว่าสันว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องในส่วนของคิวงานล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะที่ทางเพจเพิ่นได้อัปเดตของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไว้มีในส่วนของคิวงานอยู่ไสแน่เนาะเดี๋ยวเจดวงสิเว้าสู่ฟังพี่น้อง ในส่วนของคิวงานวงหมอลำแพรวพราวเนาะพี่น้องเนาะประจำเดือนพฤษภาคมพี่น้อง ที่เพิ่นได้อัปเดตล่าสุดไว้วันที่หนึ่งพฤษภาอ่าไปเรียนอยู่ไสในส่วนของวงหมอลำแพรวพราวเพิ่นก็ได้ลงคิวงานไว้อยู่ในส่วนของอ่าอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีพี่น้องอยู่ที่วัดเนินกระบกตำบลบ่อวินนั่นเองพี่น้อง แล้วก็มีในส่วนของแจ้งคิวงานวันที่สองเพิ่นก็ลงว่าคิวงานยังว่าง ส่วนวันที่สามเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นในส่วนของงานยกช่อฟ้า วัดวังน้ำฝนพี่น้องอ่าวัดวังน้ำฝนอยู่อำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้ว มีเด่นชัยแล้วก็บัวผันด้วยพี่น้อง วงเล็บคุณเด่นชัยแล้วก็คุณบัวผันนั่นเองพี่น้อง อันนี้เป็นในส่วนของการวานหมอลำแลนดิ้ง แล้ววันที่สี่เนาะพี่น้องเนาะสี่พฤษภาคม พลังของไทยแรงงานแห่งชาติ ประชาอุทิศเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ว่า แล้ววันที่ห้าพฤษภางานอำเภอแกลงจังหวัดระยองเด้อพี่น้อง การวานหมอลำแลนดิ้ง แล้วก็วันที่หกพี่น้อง วันที่หกงานบุญบั้งไฟ วัดต้นโพอยู่ที่ตำบลโคกปีบพี่น้อง อยู่อำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี การวานหมอลำแลนดิ้งเนาะพี่น้อง อันนี้เพิ่นกะลงไว้แบบนี้เนาะพี่น้อง แล้วก็วันที่เจ็ดงานวันแรงงานพี่น้องหนองจอกกรุงเทพมหานครเนาะอ่าการวานหมอลำแลนดิ้ง ส่วนวันที่แปดพฤษภาคมเนาะพี่น้องเพิ่นก็สิเป็นอยู่ อ่าสมุทรสาครเนาะพี่น้องหมอลำแลนดิ้งรอระบุสนามว่าซั่นว่าแล้วก็วันที่เก้าพฤษภางานลิเกตำหนักแม่ย่าตะเคียนทองหนองใหญ่ซอยสิบสี่อยู่พัทยาจังหวัดชลบุรีเด้อพี่น้องรับเชิญบอสแพรวส่วนวันที่สิบอ่าเพิ่นก็ลงคิวงานยังยังว่างเนาะพี่น้องเนาะวันที่สิบเอ็ดเป็นเมืองนครราชสีมาพี่น้องการวานหมอลำแลนดิ้งนั่นเองพี่น้องส่วนวันที่สิบสองอำเภอบัวใหญ่อยู่ที่โคราชนั่นเองพี่น้องแล้วกะวันที่สิบสามพี่น้องอ่าวัดคำชะโนดวังนาคินอยู่จังหวัดอุดรธานีพี่น้องเวลา สิบเก้านาฬิกาถึงเที่ยงคืนอยู่อำเภอบ้านดุงส่วนวันที่สิบสี่งานบอลลูนนานาชาติพี่น้องอยู่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร แล้วก็วันที่สิบห้าการวานรอสถานที่แล้วก็วันที่สิบหกพี่น้องอยู่อันวัดปราสาทตำบลบางกลางอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีแล้วก็วันที่สิบเจ็ดรอสถานที่ส่วนวันที่สิบแปดเนาะพี่น้องเนาะก็อยู่อำเภอบางละมุงอยู่ที่ชลบุรีนั่นเองพี่น้องเพิ่นก็ระบุไว้ว่ารับเชิญบอสบวกซันส่วนวันที่สิบเก้าพฤษภาทางวงเพิ่นก็ลงไว้งดรับงานเป็นในส่วนของงานแต่งน้องแนนนั่นเองพี่น้องส่วนวันที่ยี่สิบสามพฤษภาเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นงานผลไม้หน้าที่ว่าการอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีส่วนวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาพี่น้องอ่าขอนแก่นรับเชิญบอสบวกซันบวกนักดนตรีบวกแดนเซอร์แล้วก็วันที่ยี่สิบสี่เนาะพี่น้องเนาะอีกงานหนึ่งเนาะพี่น้องก็เล่นอยู่อันจังหวัดอุดรพี่น้องบุญบั้งไฟวังสามหมออำเภอวังสามหมอเวลาประมาณยี่สิบสี่นาฬิกาถึงตีห้าเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็วันที่ยี่สิบห้าพฤษภาพี่น้องอยู่อันจังหวัดหนองบัวลำพูบอสบวกนักดนตรีบวกแดนเซอร์พี่น้องช่วงเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสามแล้วก็มีในส่วนของวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ระบุไว้ว่างดรับงานแล้วก็วันที่ยี่สิบเก้าพฤษภางานการวันแล้วก็วันที่สามสิบลงไว้ยังว่างอยู่พี่น้องแล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะสิ้นเดือนพฤษภาคมเพิ่นก็ไปเรียนอยู่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีพี่น้องอ่าทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของคิวงานเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดของวงหมอลำแพรวพราวแสงทองนั่นเองพี่น้องนั่นล่ะพี่น้องจากที่มีดราม่าเนาะพี่น้องเนาะเว้าถึงว่าในส่วนของคิวงานน้อยหรือไม่มีคนดูแล้วทาง เอฟ ซี ทางคุณแพรวพราวก็เข้ามาพูดถึงเรื่องนี้กันหลังจากที่เพจเพิ่นได้ลงคิวงานไว้ล่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าผู้ใดที่ว่าเขาบ่มีคนเบิ่ง อ่าเขามีคนจ้างจ้าว่าสันว่า แต่บางคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะก็พูดถึงวงลิเกด้วยพี่น้อง บอกว่างานลิเกมีแค่มื้อเดียวเองบอกว่าสันว่า ถ้าไม่เข้ามารับงานร่วมกับวงหมอลำคงไม่มีงานเลยนะลิเกนะว่าสันว่าพี่น้อง คอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะทาง FC คุณแพรวพราวถึงขนาดบอกว่าโตเกียวมิวสิกบางงานก็ไม่ใช่จะคนเยอะหรอกว่าสันว่าย่ามคนหลายก็เอาลงคือกันนั่นละย่ามคนน้อยก็คือบ่เห็นเอาลงว่าสันว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องก็เป็นในส่วนของเบาถึงว่าคิวงานลดลงคิวงานน้อยบ่มีคนจ้างประมาณนี้พี่น้อง ทาง FC ทางแพรวพราวก็เลยเข้ามาฟาดกลับเนาะพี่น้องเนาะบอกว่ามาแหกตาดูคิวงานเขาว่ามีคนจ้างเขาหรือยังว่าสันว่าพี่น้อง แต่บางคอมเมนต์ก็บอกว่า อันนี้คือเยอะแล้วเหรอว่าสันว่าลงไว้งดรับงานแล้วก็มีในส่วนของอ่ายังว่างก็คือจังหลายอยู่ว่าสันว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องพี่น้องคิดเห็นยังไงกันเนาะพี่น้องเนาะในเรื่องคิวงานเนาะพี่น้องกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อเดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่พี่น้องเดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจดวงไว้นะเด้อสวัสดีจ้า